สวัสดีครับ สวัสดีนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบในการตกปลาหน้าดินทุกท่านครับ พบกับผม natam จากช่อง ฟิชชิ่งพลัดถิ่นครับผม วันนี้จะมาทำสูตรรำบ่ม มีนะถามมาในคอมเมนต์ครับ ผมก็เลย ทำให้ดู สูตร ใส่กุ้งแห้งครับ หัวกุ้งแห้งเนี่ยกุ้งแห้ง ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากครับ หลักๆเลยก็คือรำละเอียดครับรำละเอียดรำสด กิโลครึ่งครับตัวนี้ รำกิโลครึ่ง แล้วก็นมเปรี้ยวครับ นมเปรี้ยวดัตมิล2 กล่องครับ แล้วก็นี่ กะทิ อร่อยดี250 มิลลิลิตรครับ แล้วก็นี่ ขาดไม่ได้ กุ้งแห้งครับ เป็นกุ้งแห้ง ป่นครับป่น ผมซื้อมาโลละ100 กว่าบาทครับเนี่ย ใช้มาหลายครั้งแล้วใช้ไม่เยอะครับใช้นิดเดียว แล้วก็จะมี นี่ น้ำลูกยอนิดนึง ใส่เอากลิ่นครับน้ำลูกยอ มาครับ มาลงมือทำกันเลยครับ ใส่รำลงไปเลย อันดับแรก รำละเอียดนะครับนะ รำกิโลครึ่ง รำกิโลครึ่ง ใส่2 กล่องครับ ใส่นม2 กล่อง แต่ถ้ารำ1 กิโลก็ใส่กล่องเดียวครับ ใส่นมไปเลยครับ นมเปรี้ยวรสผลไม้รวม นมเปรี้ยวดัตมิลครับ ใส่รสนมอะไรก็ได้ครับที่รสผลไม้รวมไอวี่ก็ได้ครับ ได้ ต่อไปก็กะทิครับ ตัวช่วยก่อน ใส่กันเปื้อนครับ กันเหงื่อกันอะไรด้วยครับบางทีเหงื่อพวก เครื่องแป้งเครื่องสำอางอะไรเราไปติด เหยื่อแล้วกลิ่นมันก็จะไม่ได้ ใส่อันนี้ครับ พลาสติก คลุกเลยครับ นี่ครับเริ่มได้แล้ว เริ่มเข้าเนื้อกันแล้ว หอมพอดีเลย หอมกลิ่นผลไม้รวม ได้แล้ว ผมจะใส่ น้ำลูกยอไปนิดนึง ใส่เอากลิ่นครับ นี่ครับ ใส่แค่นี้ น้ำลูกยอ เสร็จแล้วก็ใส่ครับ กุ้งแห้ง เพิ่มรสชาติครับ นานาไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ กุ้งแห้ง นี่ครับ หน้าตาก็จะออก เหลืองๆ มีสีแดงของกุ้งนิดๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตามัน นี่ครับ อย่างนี้ได้แล้วครับ นี่ครับ ไล่ลมออกนะ ไล่ลมออก ไล่ลมออกให้หมดครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ รำบ่มสูตร ผลไม้รวมบวกกุ้งแห้งครับ เรียบร้อยครับ หมักใส่ตู้เย็นไว้ประมาณ2 คืนครับ ใส่2 คืนแล้วไป ออกหมายเลย ผสมขนมปังนิดนึงครับหน้าหมาย โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยเลยครับ ฟิชชิ่งพลัดถิ่นครับ